สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนทางเฟซถามผมมาว่า เออ ลูกหนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเจ้าบ้าน สามารถยึดบ้านได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแจกแจงว่าเจ้าบ้านกับเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน สองคนนี้ถ้าเกิดเป็นหนี้ถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว คนไหนจะโดนบังคับคดีอะไรได้บ้างอ่ะก็เล่าเรื่องก่อนตามระเบียบ เป็นรุ่นพี่สมัยมหาลัยผม ถามมาว่า เอ้ย แก ลูกพี่ลูกน้องฉัน ไปกู้ซื้อรถ โดยที่ ชื่อเขาน่ะ ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ ชื่อเป็นเจ้าบ้านที่ฉันอยู่ แต่โฉนดบ้านหลังเนี้ย เป็นของฉัน ฉันเป็นเจ้าของบ้าน อ่ะ บัดนี้เนี่ย ลูกพี่คุณ ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ไม่สามารถจะผ่อนชำระรถคันนี้ไหว พิษเศรษฐกิจ พิษโควิด หลายๆอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่วันนี้ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ กำลังจะถูกดำเนินคดี ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว เป็นเจ้าบ้าน จะโดนยึดบ้านไหม อย่างนี้ ผมทำงานทางบังคับคดีมาพอตัว ผมจะแยกอย่างนี้ ถ้าเกิดลูกหนี้ ลูกหนี้ในที่นี้คือลูกที่ ลูกหนี้ที่โดนศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ไล่ยึดอยู่ อ่ะ นึกถึงชั้นบังคับคดีนะครับ เป็นลูกหนี้ที่ถึงชั้นบังคับคดีแล้ว ถ้าลูกหนี้เป็นเจ้าบ้านยึดอะไรได้บ้าง ถ้าลูกหนี้เป็นเจ้าบ้าน สามารถยึดทรัพย์สินต่างๆ อะไรก็ตามที่อยู่ในบ้านหลังนั้นได้ อะไรบ้าง อะไรที่หยิบได้ยกได้ ตัดออกมาได้ แอร์ ตู้เย็น ทีวี พัดลม เอาอะไรอีก ตู้เย็นไปแล้วเนาะ โซฟาโต๊ะเก้าอี้ เตียง สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ เจ้าหนี้สามารถยึดได้หากลูกหนี้เป็นเจ้าบ้าน โดยวิธีการนะครับ ต้องไปคัดทะเบียนราษฎร์ ของลูกหนี้คนนี้ ในทะเบียนราษฎร์เขียนชัดเจนว่าคนคนนี้เป็นเจ้าบ้าน ถึงจะสามารถพาเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดได้ ทีนี้ บ้านล่ะจะโดนยึดไหม ตัวบ้านที่ดิน ในเมื่อ กรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินผืนนี้ เป็นของเพื่อนผม ชื่อเขา คนอื่นเป็นเจ้าบ้านแต่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนี้ ชื่อเป็นของเขา เจ้าพนักงานบังคับคดีไม่สามารถยึดได้ กลับกัน ถ้าเกิด คนนี้ไปกู้ล่ะ ถ้าเราไปกู้แล้วเรา เป็นเจ้าบ้าน เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดิน ชื่อเรา แต่ว่าเราไม่ใช่เจ้าบ้านหรอก ถ้าโดนบังคับคดี สามารถยึดบ้านพร้อมที่ดินนั้นได้เลยแต่ของภายในบ้าน เจ้าบ้านสามารถย้ายออกไปได้ ไม่ยึดก็ได้ ไม่ยึดได้สามารถย้ายไปได้นะ เข้าใจนะตามนี้ เจ้าบ้านคือเจ้าของของในบ้าน เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน คือเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นๆลูกหนี้คือคนไหนยึดได้แค่อันนั้น แต่ถ้าเจ้าของกรรมสิทธิ์ เป็นเจ้าบ้านด้วย ยึดได้ทั้งที่ดินทั้งบ้านทั้งทรัพย์สินภายในบ้าน จบวิชาครับ หายข้องใจนะ สวัสดีครับ